หัวข้อที่2ครับในเรื่องของการวัดการกระจายก็คือการวัดการกระจายสัมพัทธ์นะครับ การวัดการกระจายสัมพัทธ์ของข้อมูลนะครับนะเป็นการวัดการกระจายของข้อมูลโดยใช้อัตราส่วนนะครับอัตราส่วน ของค่าที่ได้จากการวัดการกระจายสมบูรณ์นะครับกับค่ากลางของข้อมูลชุดนั้น นะครับเอามาเปรียบเทียบกับค่ากลาง การที่เราจะเปรียบเทียบการกระจายของข้อมูลตั้งแต่2ข้อมูลขึ้นไปนะครับ2ข้อมูลขึ้นไป ว่าข้อมูลนะครับนะใดมีการกระจายมากกว่ากัน นะครับ ทำได้โดยการเปรียบเทียบการกระจายสัมพัทธ์นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้สำคัญนะครับนะ ก็คือตั้งแต่2ข้อมูลขึ้นไป นะครับ2ข้อมูลขึ้นไปจะมาใช้ SD นะครับเหมือนปกติมาเปรียบเทียบว่า SD ใครมากนะครับอันนั้นก็กระจายมากไม่ได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับค่ากลางด้วยนะครับนะค่ากลางของข้อมูล ก็คือตระกูลของ x bar นะครับอะไรพวกนี้นะครับนะ ซึ่งบางครั้งนะครับนะถ้าเราไปเจอข้อมูลที่มี หลายกลุ่มครับ ที่มีการกระจายสมบูรณ์เท่ากันนะครับนะการกระจายข้อมูลสมบูรณ์เท่ากัน นะครับนะแต่เรารู้สึกนะครับนะแต่เรารู้สึกว่าอย่างไรก็ตามนะครับข้อมูล2กลุ่มนี้ไม่น่าจะกระจายเท่ากันนะครับนะ ไม่น่าจะกระจายเท่ากัน เช่นข้อมูลชุดกมี10กับ12ข้อมูลชุดขมี2010กับ2012ลักษณะนี้ ข้อมูล2กลุ่มเนี่ยต่างมีพิสัยเท่ากันคือ2นะครับถ้าพูดถึงพิสัยก็คือระยะห่างนะครับนะห่างกันคือ2นะครับนะมันดูเหมือนจะกระจายเท่ากันแต่จริงไม่ใช่ เราจึงวัดการกระจายสัมพัทธ์ขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบว่าข้อใดข้อมูลใดมีการกระจายมากกว่ากันนั่นเอง นะครับนะ การวัดการกระจายสัมพัทธ์นะครับถ้ามีค่ามากกว่าก็จะกระจายมากกว่าเหมือนปกติ นะครับ นะไม่มีหน่วยนะครับนะไม่มีหน่วยนั่นเอง อันที่1ที่ใช้ก็คือสัมประสิทธิ์พิสัยนะครับนะเอาค่ามากสุดลบน้อยสุดส่วนได้มากสุดบวกน้อยสุดนั่นเองนะครับสัมประสิทธิ์พิสัย อันที่2ครับสัมประสิทธิ์ส่วนแบ่งเบนควอไตล์จะมีคำว่าสัมประสิทธิ์นำหน้าทุกตัว นะครับนะเป็นสัมประสิทธิ์นะครับส่วนแบ่งเบนควอไตล์ ก็ควอไตล์3ลบควอไตล์1ส่วนด้วยควอไตล์3บวกควอไตล์1นะครับลักษณะนี้ก็จะได้สัมประสิทธิ์ส่วนแบ่งเบนควอไตล์ออกมา อันที่3ครับสัมประสิทธิ์ส่วนแบ่งเบนเฉลี่ย ก็ให้เอาค่า MD ส่วนด้วย x bar นะครับ MD ส่วนด้วย x bar นะครับหารด้วยค่าเฉลี่ย อันที่4ครับสัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับอันนี้ให้เอา SD ส่วนด้วย x bar ซะอันนี้นิยมใช้มากที่สุดแล้วออกข้อสอบบ่อยที่สุดด้วยนะครับนะ ออกข้อสอบบ่อยที่สุดด้วย นะครับตัวนี้นะครับนะให้เอา SD ส่วนด้วย x bar ต่อมานะครับนะเราลองมาดู